สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาพบกับรายการของเรานะคะ และในครั้งนี้ค่ะ เราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่ทำด้วยมือนะคะ ท่านผู้ชมคะธรรมชาติบางอย่าง พวกเราอาจจะไม่เล็งเห็นคุณค่านะคะ ก็ได้แก่พวกกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆ เมื่อมันร่วงหล่นลงมาบนพื้นแล้วเนี่ยพวกเราก็เพียงแค่กวาดแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปทำเป็นปุ๋ย แต่ท่านผู้ชมคะยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาเล็งเห็นถึงสิ่งเหล่านี้ค่ะเขาได้นำเอาสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นใบไม้กิ่งไม้เหล่านี้นำมาทำเป็นสิ่งของเพิ่มมูลค่า ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะเรามาพบกับกลุ่มคนกลุ่มเหล่านี้กันเลยดีกว่าค่ะท่านแรกนะคะคุณชลอทองสุขค่ะสวัสดีค่ะ ท่านที่สองนะคะคุณชุติรัตน์ลางคุณเสนค่ะสวัสดีค่ะ และท่านที่สามนะคะคุณพยุงทองสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณลุงชลอแล้วก็คุณป้าพยุงนะคะแล้วก็คุณพี่ชุติรัตน์นะคะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามคุณลุงก่อนเลยค่ะว่าแนวคิดแล้วก็จุดเริ่มต้นของการนำเอาทั้งใบไม้กิ่งไม้นี่มาทำเป็นสิ่งของค่ะคุณลุงมีจุดเริ่มต้นยังไงคะ
ครับก็จุดเริ่มต้นของกลุ่มเราก็ปัจจุบันนี้เราคิดถึงว่าเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะฮะในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีที่ไร้พรมแดนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีคุณมีค่าสูงมากนะรายได้ก็ไม่พอค่าใช้จ่าย
ค่ะ
จึงทำให้ชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยขาดรายได้และก็รายได้ไม่พอใช้จ่ายก็จึงรวมตัวกันนะฮะทำตุ๊กตากิ่งไม้ซึ่งวัสดุนี่เราหาได้ง่ายในหมู่บ้านในชุมชนเราหาได้ง่ายนะฮะและก็ทำได้ง่ายในการผลิตแล้วก็ออกจำหน่าย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ตามสถานที่ราชการก็ให้จำหน่ายอยู่และบางทีก็ไปออกบูธบ้างครับประการสำคัญก็คือว่ามันสะท้อนชีวิตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และความเป็นอยู่ของในชุมชน
ค่ะ
ที่นำวัสดุในท้องถิ่นเนี่ยมาผลิต ให้เกิดประโยชน์รวมทั้งความผูกพันความคิดในด้านชีวิต
ค่ะ
และวัฒนธรรมประเพณีไทยนะฮะ
อืมค่ะ
และใช้วัสดุ
ค่ะ
ในท้องถิ่นมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์และมีคุณค่าในสังคมต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะแล้วทำไมคุณลุงถึงได้นำเอากิ่งไม้และใบไม้นี่มาทำเป็นตุ๊กตาล่ะคะ
ก็ก็เป็นงานที่ว่ามันมัน หมายถึงว่างานนี้มันหาวัสดุได้ยากง่ายได้ง่ายที่เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเพียงแต่ใช้เศษวัสดุที่เราหาได้ในในชุมชนเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะที่ที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับที่มาแล้วโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อไกลแล้วไม่ต้องไปหาไกลแล้วก็มาพัฒนาเป็นเรื่อยๆขึ้นมาแบบนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
เอาไปจำหน่ายก็ราคาก็ไม่แพงนะฮะแล้วก็พอซื้อพอใช้กันได้ระหว่างผู้ใช้กับ
อืม ค่ะ
ผู้จำหน่ายก็พออยู่กันได้ทำให้ชุมชน
ค่ะแล้วผู้แล้วผู้เริ่มต้นนี่เป็นคุณลุงเลยไหมคะ
เริ่มต้นนี่เราก็ ใช่ฮะก็เราก็ได้นำไอ้พวกนี้ก็ได้อ่านหนังสือบ้างตามสื่อบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาพัฒนากันเรื่อยๆไปพัฒนาว่าตัวนี้เราควรจะพัฒนาเป็นอย่างไรทำยังไง
ค่ะ
สรีระท่าทางนี้มันมีมากนะฮะหลายขั้นตอนเราก็ต้องมาใช้ไอเดียไปใช้จินตนาการของเราเนี่ยผสมผสานกับความคิดเราก็มาเหลาให้เป็นตัวตุ๊กตาแล้วไปประกอบ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้ววัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ทำตุ๊กตาล่ะคะคุณลุงมีอะไรบ้างคะ
วัสดุก็
ค่ะ
มีมีสว่าน
อ๋อมีสว่านนี่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเลื่อย
อืมค่ะ
แล้วก็ กรรไกรนะ
ค่ะ
คีมหนีบแล้วก็ไม้บรรทัดแล้วพวกนี้เราก็หาได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพราะว่าเราใช้ใน
ค่ะ ค่ะ
ในในในบ้านเราเราหาได้ง่ายเมื่อ
ค่ะ แล้วที่เห็นเป็นสีสีนั่นคืออะไรคะคุณลุง
อ๋อนี่คือยางพาราฮะที่เรา
ใบใช่ไหมคะ
ใบยางพาราที่เรา ที่เขาทิ้งทิ้งแล้วเราก็เก็บมาหมักหนึ่งเดือน
ค่ะ อืมค่ะ
หลังหนึ่งเดือนแล้วก็เราก็จะเอาไอ้เยื่อนี้ออกมันก็จะเหลือแต่ใยอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำให้เป็นสีสันเราก็ได้นำไปย้อม
อ๋อค่ะ
โดยมากเป็นสีธรรมชาติอย่างนี้จะสวย
ค่ะ
แต่ ได้ออกตลาดแล้วนะฮะได้ออกตลาดแล้วเพราะว่าควรจะทำให้เป็นสีอื่นๆหลากหลายออกไปทางกลุ่มก็เลยมาพัฒนาย้อมสีขึ้นมาแล้วก็มีท่าทางต่างๆกันไป
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ นอกจากจะมีสว่านของเหล่านี้แล้วมีใบยางพาราแล้วก็ยังเห็นจะมีลูกเม็ดเล็กๆนี่คืออะไรคะ
อ๋อ ไม่ได้แล้วนี่คือลูกสนทะเลนะฮะคือหาได้ง่ายตามตามชายทะเล
ค่ะ ค่ะ
ที่เราได้ไป ทัศนศึกษาไปดูงานเราจะเห็นต้นสนและลูกสนนี่มันจะหล่นกันเต็มที่ในในใน
ค่ะ อือฮึ
ในโคนต้นฮะ
ค่ะ
เราก็เลยได้เก็บเอามาทำตรงนี้
อืม
ตัวต้นศีรษะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ได้ซื้อไม่ลงทุนอะไรมากเพียงแต่ว่า
ค่ะ
<laughs> เราไปอาศัยเก็บเอา
อืมค่ะแล้วเห็นกิ่งไม้ที่อยู่หน้าคุณป้านี่คือกิ่งอะไรอะคะ
กิ่งโมกอะค่ะ
ค่ะ
เราจะตัด ธรรมดาแล้วตามหมู่บ้านในหมู่บ้านเขาจะปลูกกันมาก แล้วก็
อือฮึ
เวลานั้นเขาก็จะตัดแล้วก็เอาไปทิ้ง
ค่ะ
แล้วก็เออเห็นว่า เออ อันนี้มันใช้ทำตุ๊กตาได้แล้วก็เลยไป
อ๋อค่ะ
เอามาเก็บหามาได้
แล้วนอกจากกิ่งโมกนี่เราสามารถที่จะใช้กิ่งต้นไม้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ แต่แบบว่าถ้ากิ่งโมกนี่ไส้ในไม่ค่อยมี แล้วก็เป็นไม้อ่อน
อืมค่ะค่ะ
นะคะ แล้วมันก็จะเหลาง่ายอะค่ะ
อืมค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยกว่าที่จะรวมกันเป็นตุ๊กตาหนึ่งตัวเนี่ย ขอให้ทั้งคุณลุงและคุณป้านี่ช่วยสาธิต วิธีการทำให้พวกเราได้รับชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ ค่ะ
ได้
ค่ะ
เริ่มแรกนะคะ
ค่ะ
เราก็จะตัด กิ่งโมกมา ก็จะวัด
ค่ะ
จากนี่มาเป็นข้อเท้านะคะ
อืม
สองเซน
นี่นะคะ
แล้วก็จะเริ่มจากปลายเท้ามาก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย
ค่ะ แข็งไหมคะ
ก็ ถ้ามันก็ไม่ค่อยแข็งมากอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือวิธีทำ ทำเท้านะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะเหลาเลย
อืม ค่ะ แล้วต้องใช้เวลาเหลานานไหมคะคุณป้า
ก็ประมาณสักสามชั่วโมงอะค่ะ ต่อตัวนะคะ
อ๋อ คิดว่าต่อ ต่ออันนี้ถ้าสามชั่วโมง
ตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งค่ะ อันนี้
นะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าตอนนี้ได้ดูรายการเราอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะไปเก็บกิ่งไม้นะคะที่อยู่ข้างๆบ้านท่านนะคะ
ทำตามได้
เอามาทำตามได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ใช้กิ่งอะไรแทนไปก่อนก็ได้นะคะให้ให้เป็นให้พอเป็นก่อน
ได้ได้ ครับครับ
ไม้นี่นะคะ เราจะตัดทิ้งไว้ประมาณครึ่งเดือนอย่างต่ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าต่ำกว่านั้นแล้วทำมาแล้วออกมาจะไม่สวย ไม้ไม่แห้ง
ค่ะ คุณป้าคะแล้วเราไม่ปอกเปลือกก่อนเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่อะค่ะ จะทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้เราจะทำน่องแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม้โมกเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็ทำได้ง่ายไม้อื่นทำได้แต่มันแข็ง
ค่ะ อื
เช่นไม้มะขามไม้คำเทศนี่ก็ทำได้แต่แต่มันแข็งนะฮะมันแข็งเราจะ
ม ค่ะ อ๋อค่ะ
เหลาเท้าเหลาน่องเงี้ยมันแข็งมันทำช้า
ค่ะ ค่ะ คุณลุงคะ แล้วกว่าที่เอ่อเราเราจะเป็นแบบนี้ได้นะคะเป็นไม้แบบนี้ได้เนี่ย
นะฮะ
เราต้องไปตัดกิ่งเข้ามาหรือว่าต้องรอให้เขาตกลงมาคะ
คือมันตรงนี้ตามหมู่บ้านเรามีเยอะฮะเขานี่เป็นไม้มงคลนะฮะเขาปลูกในบ้านดอกมันจะหอม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นง่ายขึ้นง่ายแล้วมันไปสูงๆเนี่ยทางเจ้าของบ้านก็เลยตัดทิ้งเนี่ย
อ๋อค่ะ
เราก็ต้องไปเก็บตรงนั้นมาให้มันให้เป็นประโยชน์
อ๋อ แต่ว่าเราเราเราจะไม่ปีนขึ้นไปตัดบนต้นเขาเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ แล้วมันมีมลพิษด้วยฮะพวกนี้
อ๋อค่ะ
ถ้าเราไม่มาเก็บนะฮะเขาก็จะเผา มันจะเกิดมลพิษมา
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วไม้ที่จะนำเอามาทำเป็นตุ๊กตาได้ดีนี่เนื้อเขาต้องแน่นไหมคะ
เป็นไม้เนื้ออ่อนและมันนะฮะไม้โมกเนี่ยไม้โมกเป็นไม้เนื้ออ่อนเหลาง่ายและเป็นมันนะฮะมันมัน
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วแล้วต้องมีข้อจำกัดไหมคะว่าห้ามเปราะห้ามชื้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันจะมีจังหวะของมันนะสองอาทิตย์นะฮะถ้าเราตัดมาได้สองอาทิตย์แล้วเรา
ค่ะ
มันจะมีขบวนการอีกเสร็จแล้วจะตัดเป็นตัวตัวนี้เราก็ไปอบกำมะถันซะก่อนนะฮะอบกำมะถัน
อืม อ่าค่ะ
คือการการไอสิ่งต่างๆที่มันจะทำให้มอดกินได้อบอบแล้วก็มาทำมาเหลา
ค่ะ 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 อันนี้ก็คือ
เหลานี่ก็ตรงน่องนี่มันจะเหลายากหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ฝ่าเท้าตรงตรงส้นเท้าอ่ะ
ค่ะ
ที
แล้วมันเหลา
่
เหลาแค่สามนิ้ว
อื
<laughs> มันทำอย่างอื่นไม่ได้มันมากไม่ได้นะ
ม นะคะ คัตเตอร์ที่ใช้เนี่ยต้องคม
อาคมฮะคมฮะ
อย่างมากเลยนะคะ
โคมครับ
แล้วกว่าจะเหลา
อ่าเป็นฮะทาง
ออกมานี่ต้องต้องจินตนาการด้วยไหมคะคุณลุง
นะต้องนึกไปด้วยฮะต้องนึกไว้ว่า
ค่ะ
เหลาเนี่ยมันน่องมันอยู่ตรงไหนนะฮะต้องทำน่อง
ค่ะ อือฮึ
เหลาแล้วก็ส้นเท้าจะทำยังไง
ค่ะ
อันนี้เราก็เร็วๆนะคะเวลาเราน้อย
เราต้องมองมองเห็นด้วยฮะ
ค่ะ
ก็
อ่า
ก็คือจะมาเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น
เราเสร็จแล้วจะเรียบเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น
แบบนี้นะคะ
ใช้ใช้
จะเป็นแบบนี้ นะคะ เมื่อเหลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
สองชิ้น
เห็นไหมคะว่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับขาของคนจริงๆเลยค่ะ
สองชิ้น นี่ขาหลังนี่ขาหน้า
อันนี้ขาหลัง
อ๋ออันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นขาหลัง
ต่อข้างหลังได้ <laughs>
สวยงามมากเลยค่ะ
อ่านั่นน่ะต่อตรงนั้นแล้วพี่เนี่ย
เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ นะคะขาเรียวงามมากเลยนะคะ แล้วนอกจากพอเราทำขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องทำอย่างอื่นไหมคะ
แล้วก็ทำแขนทำแขนก็ก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำแขนอันนี้เราทำแขนเสร็จแล้ว
อืมค่ะอันนี้เหรอคะแขนนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ
อันนี้
แขนค่ะ นะคะแขนตุ๊กตาของเราน่ารักมากเลย เห็นไหมคะ
จากนี้
นี่อ๋อค่ะ
จากไม้ตัวนี้ครับมาอัน
จากไม้อันนี้
นี้ก็เป็นส่วน
ค่ะ
อันนี้ลำตัวค่ะ
อ๋ออันนี้ลำตัวอกนะคะคืออกผู้หญิง
อันนี้อก ค่ะ
นะคะ
<laughs>
<laughs> แล้วแล้วแล้วเราจะทำเป็นรูปแบบของหุ่นผู้ชายมั้งไหมคะ
ยังไม่เคยทำนะเคยทำแต่ผู้
ยังไม่เคย
อืม
หญิง
ค่ะ
ตรงนี้ทำยากนะฮะ
ค่ะ
ต้องจินตนาการด้วยว่า โทษทีทรวงอกนี่เราต้องเห็นต้องต้องต้องให้ให้เข้าแล้วก็เวลาเวลา
อืม ค่ะ
นุ่งผ้าแล้ว
เมื่อค่ะเมื่อเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ
มันจะสวยฮะฮะ
ก็ต่อตัวค่ะต่อตัวเอานี่มาตัว
คะ คุณป้า ค่ะ
อืม อืมมันตอบเป็นแบบนี้
ต่อตัวเสร็จ
อ่าค่ะเริ่มเริ่มเริ่มจากยังไงมั่งอะคะ
จากจากตรงนี้นะคะ
เอา
จับ
พอดีเรา
ขาค่ะ
จับขาจับขา
เราไม่นั่นไม่ได้แล้วก็จะจับอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเราก็จะคิดดูว่าเราจะเต้นท่าไหนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราจะเต้น ให้ให้อ่อนช้อยมากๆจะติดข้างหลังก็ได้จะติดข้างหลังอย่างนี้นะคะ
อื มค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์รูปแบบเองนะคะ
เราแล้วแต่ถ้าเราจะแบบว่าค่ะเราจะเอาข้างหน้าก็ได้
อ๋อค่ะ
ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ตัว
ค่ะแล้วแล้วตรงนี้ที่จะให้มันติดกันนี่เราจะทำยังไงอะคะ
ต้องเราต้องมีไอ้เนี่ยค่ะแม็กลูกแม็ก
อ๋อใช้ลูกแม็ก
ใช้ลูกแม็กนะคะจะเจาะอันนี้เราเจาะไม่ได้นะ
ค่ะ
ถ้าเราต่ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเจาะข้างๆ
ค่ะ
ใช้ลูกแม็กเจาะนำไปก่อน
อื ม แต่เราต้องใช้สว่าน
ใช้ใช้สว่านพอดีอันนี้ก็เสียงดัง
นำร่องไปก่อน ค่ะ แล้วก็ประกอบเป็นขา
ค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็จากนั้นก็จะ
ก็จะเป็น ก็ใส่ใส่ตัวใส่ตัวแล้วก็จะมาใส่หัว
ตัวใช่ไหมคะจะเริ่มจากตัวค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะนุ่งผ้า
อืมแล้วหัวล่ะคะหัวเราจะทำยังไงอะคะคุณป้า
หัวนี้ลูกสนครั้งแรกเราก็จะทำ
ค่ะ อืมโทษนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ครั้งแรกเราทำมันก็จะเป็นตัวเนี้ยตัวเนี้ยแบบคือเราจะไม่ไม่ได้ใส่หน้าใส่อะไรนะคะ
เนี่ยค่ะ อืม ค่ะ นี่คะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็คือลูกสนนะคะที่พวกเราบางทีเราไม่เห็นคุณค่าแต่
ค่ะ
คุณลุงกับคุณป้าเห็นคุณค่านะคะเอามาทำเป็นตุ๊กตาให้พวกเราได้ชมกันค่ะ
แล้วมาตอนหลังแล้วก็จะมาพัฒนาขึ้นคือใส่ใส่หน้าตาเข้าไป
นะคะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ผม
อ่าฮะแล้วอันนี้คืออะไรคะชมพูชมพู
ดินค่ะดินดิน
ดิน
ดินทราย
ดินที่ทำ
อ๋อฮะ
ดอกไม้
ดอกไม้ดิน คือทำจากดินไทยดินญี่ปุ่นได้
ดินค่ะ อ๋อค่ะที่ที่เขาเอามาทำเป็นดอกไม้อ่าค่ะ
ค่ะที่ทำดอกไม้คือ
อันนี้คือเราเอาจะมาทำเป็นแทนตัวหน้า
ค่ะ
อ่าค่ะ
เราจะได้วาดหน้าเป็นเป็นอันนี้
ค่ะ อ่านี่นะคะ
แล้วอันนี้ก็คือ
เมื่อวาดหน้าเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้อมยิ้มเล็กน้อยด้วยนะคะ
ผม ผม
น่ารักมากเลยค่ะ
ใส่ผม
นี่ผมก็คือ
ค่ะ
ปอ
ปอ
ค่ะ อ๋อนี่ปอ
จากปอเชือกที่เขาใช้มัดของ
ค่ะ นะคะบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะคะปอ
อืมนะ
ปอนี่เมื่อก่อนนี้เขาเขาเอาไว้ทำผูก
ใช้มัดของ
ของ
มาทั่วไปรษณีย์เอาพวกที่ไปรษณีย์เขาใช้
อ๋อ ค่ะ เด็กๆสมัยนี้นี่อาจจะ
ไม่ใช่รู้จัก
ไม่เคยเห็นนะคะค่ะ
แล้วก็จะมาสาง
ค่ะสางค่ะ
สางสางสางแล้วก็จะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาทำเป็น
มาทำเป็นแบบนี้
หัวค่ะแล้วการทำกระโปรงล่ะคะจะทำยังไงคะ
มาทำกระโปรง
กระโปรงนะคะเราก็จะเอาใบยางพาราเนี่ย
ค่ะ
เลือกใบที่ขนาดเท่าๆกันนะคะ
ค่ะ
ประมาณเอามาสี่ใบ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาตัดไส้เอแกนกลางออก
ค่ะ
นะคะ ตัดแกนกลางเอาแกนกลางออกแล้วก็จับคู่กัน
อือฮึ
นะคะ เราจะจับทีละคู่
ต้องต้องตัดเอาเอาแกน
อืม
เอาแกนกลาง
แข็งๆของเขาออก
แกนกลางออกแกนแข็ง
แข็ง
นะคะ
ออกค่ะ
ไม่แข็ง
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะไม่ขาดเหรอคะ
เอาเหนียวมัน
ไม่ขาด
ไม่ขาดอะค่ะ
เหนียวไม่ขาดนะ
อืมค่ะอ๋อเมื่อตัดเรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้าดึงแรงก็ขาดนะ
ค่ะ
ก็
ค่ะแล้วตอนเวลาตัดเราก็พยายามเวลาเราเย็บเราก็พยายามเบาๆมือ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะจับเป็นคู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เอามาเย็บต่อกันนะคะ
ค่ะ
โดยเวลาเราวางเนี่ยเราก็จะวางสลับ นะคะ
วางซ้อนเรียงเป็น
วางซ้อน
อ่า
สลับ
เรียงต่อ
เออ
ฟันปลา
กันไปสลับแล้ว
สลับกัน
ค่ะ
ก็เย็บต่อกันไปโดยให้มันเกยกันประมาณครึ่งใบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเกยกันประมาณครึ่งใบแล้วก็จะเย็บไปเรื่อยๆจนครบ
ค่ะ ค่ะเย็บแล้วก็ทำเป็น
จนครบสี่
อ่า
สี่คู่ที่เราตัดไว้นะคะแล้วก็จะมาประกบติด
ค่ะ
ใน
กัน
ประกบ
อานนท์
นะคะ
ติดกัน
ประกบติดกันแล้วก็เย็บต่อไปเลยมันก็จะได้สำเร็จรูปออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราจะลูดลงไปหน่อยนึงนะคะเพื่อให้มันเป็นแน่นแล้วเราก็จะเอามาสวม
ค่ะ เอาหุ่น
เอาหุ่นเนี่ยมาใส่
ค่ะ
นะคะเราจะใส่ทั้งด้านจากข้างบนลงมาหรือข้างล่างไปก็ได้แล้วแต่แบบของหุ่นที่เราจะใส่แบบไหนสะดวกนะคะแต่ก่อนใส่ค่ะแต่ก่อนใส่เราจะตัด
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ค่ะ
ใบเนี่ยนะคะพันนุ่งเป็นเป็นเสื้อเป็นกางเกงไปก่อนแล้วแต่ว่าสะดวก
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้ต้องใช้กาวด้วยไหมคะต้องใช้กาวติดด้วยไหมอะคะ
อันนี้จะใช้กาวลาเทคอะค่ะ
ใช้กาวลาเท็กซ์ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะใช้กาวลาเทค
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็จะนุ่งครบ
ดึงก็เหมือนกับเรานุ่งกระโปรงนะคะ
ดึงค่ะ เหมือนกับกระโปรงค่ะจะดึงให้มันย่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 นเข้าไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ดึงให้แน่นแต่ก็ต้องค่อยๆเพราะว่าถ้าเราดึงแรงมากเกินไปเดี๋ยวจะขาดใช่ค่ะ
ค่ะ อ่าก็เป็นกระโปรงบานเป็นสาวน้อยเต้นบัลเล่ต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่จริงอันนี้เราก็จะคิดท่าจากบัลเล่ต์เขาแบบว่าเขามีหลายท่าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนก็ ลูดเหมือนเรานุ่งกระโปรงยางยืดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนยางยืดอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ติดกาวให้เขาอยู่
ผูกค่ะผูก
อ่า
ค่ะ
ให้แน่นก่อนผูกให้แน่นก่อนแล้วเราก็จะติดกาวนิดนึงนะคะ
ผูกให้แน่นใช่ไหมคะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าเรารูดแน่น ก่อนที่จะมาใส่เนี่ยมันจะสวมลำบาก
ค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่กระโปรงเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็น
เป็นแบบนี้
อย่างตัวนี้ใช่ไหมคะ
ข้างหน้าหนึ่งนะข้างหน้า
นี่อย่างตัวนี้ค่ะ อ่า นี่ค่ะท่านผู้ชมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นรูปร่างที่สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วนอกจากแบบนี้เราก็สามารถที่จะนำเอาไปใส่เป็น
กองดนตรี
เป็นกล่องดนตรีได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นไหมเอ่ย
อันนี้เวลาเราใส่กระโปรง
ค่ะ
เรายังไม่ได้ดึงตรงนี้ขึ้น
ค่ะอ่า
ถ้าเราใส่กระโปรงไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็จะมาดึงใบขึ้น
อืม
เราก็จะแต่งได้ว่าต้องการให้เป็นลักษณะไหน
จะให้บานมากบานน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
ให้บานบานมากบานน้อยค่ะเราจะมาแต่งตรงนี้เอาค่ะคือดึงจากใบฉีกใบมันขึ้นมาแต่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยค่ะสนใจอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดต่อได้ที่ไหนคะคุณลุง
อ๋อติดต่อได้ที่กลุ่มฮะวิสาหกิจชุมชนทองสุขห้านะฮะหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอง เก้า แปด เจ็ด สี่ สอง สี่ เจ็ดแล้วก็ศูนย์
ค่ะ
แปด สาม
ค่ะ
ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด เก้าครับ
ค่ะ แล้วถ้าจะหาซื้อล่ะคะคุณลุงคะ จะหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ที่ ที่ฟิวเจอร์นะที่ฟิวเจอร์นะมันมีวางขายอยู่ฮะ
อ๋อก็มีวางขายใช่ไหมคะ ค่ะ
จังหวัดปทุมรู้สึกว่าจะมีเยอะนะฮะผมวางขายไว้เยอะ
อื ม ค่ะ แล้วราคาล่ะคะคุณลุง
ราคาตัวหนึ่งก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามีกล่องดนตรีก็สองร้อยห้าสิบ
อืม ค่ะ อันนี้ก็จะเอามา เอามาเจาะรูใช่ไหมคะคุณลุงคะ
อ่าจอดรถกล่องดนตรีหมุน
แล้วกล่อง แล้วกล่องนี้ก็คือสามารถที่จะทำเองได้ไหมคะคุณลุง หรือว่าเราต้อง
อ่าตอนนี้ทำเองก็ได้แต่เราไม่มีเครื่องมือืเราต้องมาอ่าอ่า
อ ม นี่ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้หมุนได้อันนี้ก็หมุน
ค่ะ แล้วนอกจากที่จะทำเป็นกล่องดนตรีแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปติดกับทำเป็นนาฬิกาก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ฮะได้เช่นกัน
และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในทีวีณขณะนี้นะคะ ก็เป็นรูปแบบของตุ๊กตาที่ติดกับนาฬิกานะคะสวยมากเลยค่ะ
ใช่ครับใช่
แต่ก่อนที่เขาจะเป็นตุ๊กตาแบบนี้เนี่ยมันต้องมีการขึ้นหุ่นใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ อยากอยากจะให้คุณป้าช่วยสาธิตวิธีการขึ้นหุ่นให้
ค่ะ
ดูสักเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็
ค่ะ จะต้องมีลวดเหรอคะคุณป้า
ใช้ ใช้ลวดค่ะไส้แม็กอะค่ะ
ไซส์แม็กใช่ไหมคะ
ไส้แม็กเบอร์เบอร์ใหญ่นะคะ
อ๋อเบอร์ใหญ่
ค่ะถ้าเบอร์เล็กมันจะอ่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้สว่านเจาะ
ไซส์แม็กเบอร์ใหญ่ ก็ใช้สว่านเจาะกับตัวไม้นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช้กาว ค่ะ ใช้กาวหยอดหน่อย
ค่ะ
ก็จะติด
อืมทุกอันนี้เราต้องเจาะ
ต้องเจาะหมดค่ะ
เจาะหมดใช่ไหมคะ อ๋อเพื่อเพื่อใช้เอา
ให้ถาวรให้แน่นนะ
ลวดนี้เป็นโครงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ให้แน่นให้แน่น
คะยึด ให้
ให้แน่น
อืม
แน่นค่ะ
แล้วก็เราจะใช้กาวร้อนนะคะ
ค่ะ
กาวตาช้างก็ได้นะคะ
อ๋อแต่แต่ว่าถ้าเป็นกาวธรรมดาอย่างนี้ไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ไม่ติดค่ะไม่อยู่
อันนี้คือการประกอบขา
เท้าสองเท้า
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ต้องมาตกแต่งอีกทีเหรอคะคุณป้า
ค่ะต้องตกแต่งอีกหน่อยนึงค่ะ
ค่ะ ขณะที่คุณป้ากำลัง
อืม
ขัดเกลาตรงนี้อยู่นะคะคุณลุงคะใบไม้เนี่ยค่ะใบยางใช่ไหมคะที่ที่คุณลุงบอกไปตั้งแต่ต้นเนี่ย
ครับครับครับ
ก่อน ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ค่ะคือทราบว่ามันจะต้องเป็นสีขาวล้วนๆใช่ไหมคะแล้วคุณลุงทำยังไงล่ะคะให้มันเป็นสีสีแบบนี้ได้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อตอนนี้เราก็ธรรมดาแล้วจะต้องใช้สีธรรมชาติคือเปลือกไม้นะฮะเปลือกไม้แล้วก็มาสกัดมาแล้วก็มาย้อมเป็นสีธรรมชาติ
ค่ะ อืมใช้ใช้ธรรมชาติหมดเลยค่ะ
ใช้ธรรมชาติหมดเลยฮะ
แล้วสีสีผสมอาหารก็ได้สีที่มาจากธรรมชาติก็ได้ใช่ไหมคะ
ที่ ก็ได้ก็ได้ฮะ ใช่ใช่ครับครับ
แล้วเมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยกลัวอย่างเดียวเพราะมันเป็นไม้ปลวกจะไม่แทะเหรอคะ
อ๋อตอนนี้เราก็ป้องกันไว้แล้วขั้นตอนที่หนึ่งคือเราไปนึ่งกำมะถัน
ค่ะ
พอเสร็จทำตุ๊กตาเสร็จแล้วเราก็จะทาแลกเกอร์อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันมันขึ้นมาคือป้องกันหลายๆอย่างคือป้องกันปลวกเรื่องก้อนไม้ต่างๆเนี่ยความชื้นตางๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ความชื้นต่างๆด้ว่ยใช่ไหมคะ แล้วนี่ถ้าเป็นใบไม้จริงๆเนี่ยมันต้องแข็งมันต้องอ่อนนะคะมันต้องอ่อนแล้วนี่ดูแล้วมันจะแข็งแข็งหน่อยๆนี่เราต้องเอาไปตากแห้งไหมเราต้อง
อ๋อไปตากแห้งตากแห้งก็ย้อม
ทำยังไงคะต้องใช้กาวด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันธรรมชาติของเขาเลยฮะ
อืมค่ะ
เราก็ใช้สีย้อมก็ธรรมชาติแบบนั้นแหละ
ค่ะ
ใช่
ผึ่งลมอะค่ะพอย้อมแล้วเราก็จะ
อ๋อค่ะ
ผึ่งลมไม่ไม่ไม่ตากแดดนะ
แล้วนี่คือเราเอาใบไปจุ่มในสีเลยหรือเปล่าคะคุณ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะต้มน้ำต้มน้ำพอน้ำเดือดน้ำสีเดือดเราก็จะเอา
แล้ว ค่ะ
เอาใบนี้แช่ลงไปสักประมาณ
อืม
สองนาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาผึ่งผึ่งลม
สองนาทีอ๋อค่ะเพื่อเพื่อไม่ให้ ใบมันเน่าหรือมันลุ่ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะให้สีมันติดแน่นทนด้วย
ให้มันสีมันติด
ค่ะ อันนี้ก็
ฮะ
อันนี้ก็จะทำให้เป็น
ต้องต้องต้องเหลาให้มันเป็น
อ่า
เป็นเอวอะค่ะ
รูปทรงใช่ไหมคะ
ทำเองเอารูปทรงฮะ และต้องแล้วเข้าตัวแล้วต้องดูต้องดูว่าท่าอ่อนช้อยคือเราทำ
ค่ะ
ระหว่างขานี่เราทำแบบไหนแล้วตัวต้องเอนไปด้วย
ค่ะ
จะมีท่าอ่อนช้อย
ค่ะ แล้วคุณพี่ชุติรัตน์ก็เย็บกระโปรงใช่ไหมคะ
เจ้าก็พูด
ค่ะ
ไม่ใช่หนึ่ง
โอ้โหแล้วแล้วได้ล่ะคะ ได้นี่ต้องใช้เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
ก็ได้
ได้
จำเป็นไหมคะ
เย็บผ้าธรรมดาเนี่ยค่ะ
ได้
ค่ะ
ได้เย็บผ้าธรรมดาถ้าเบอร์เล็กไปก็ก็จะขาด
อืม ค่ะ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยก็ต้องใช้กาวยึดอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือกาวนี่มันยึดให้แน่นที่สุดแล้วเราเอา
ค่ะ
ลวดใส่ไปแล้วเรากาวยึดอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่นถาวร
ค่ะ
เด็ก หยิบก็ไม่เป็นไรฮะ
อันนี้ก็จะเป็นสะโพกนะ
อืม ค่ะ แล้วเห็นกระดาษทรายวางอยู่นี่คือเอามาไว้สำหรับ
ขัดค่ะ
ขัดฮะคือเราเหลาแล้วมันจะไม่เรียบใช่ไหมฮะ
อ๋อขัด ค่ะ ค่ะ
กระดาษลายลงสองครั้งครั้งแรกก็หยาบแล้วก็มาลงละเอียด
อืม ค่ะ
ทีหนึ่ง
จะเห็นนี่มีสองอย่างก็คือจะเป็นแบบหยาบแล้วก็แบบละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถูกต้องใช่ใช่
มันมันต่างกันตรงไหนไหมคะคุณลุง
ต่างฮะต่างคือคือไอ้ตอนหยาบเนี่ยมันจะขัดเดินครั้งหนึ่งครั้งแรก
ค่ะ
คือละเอียดนี่เรา
ขัดเพื่ออะไรนะคะคุณลุง
ให้เรียบอ่ะ
ให้เรียบถ้าถ้าเป็นแบบหยาบเนี่ยนะคะ
อืม ให้เรียบให้เรียบไปก่อนแล้วก็ตรงนี้ก็ขัดให้มันเท่ากันให้หมดแล้วก็มาลงไอ้ตัวนี้อีกทีละเอียดอีกทีหนึ่งคือให้เรียบแล้วให้
อ๋อค่ะ อืมค่ะ ก็จะทำ
ไม่ให้มีขนนะฮะมันจะมีขนอยู่
อ๋อค่ะ เพื่อให้ผิวเขาเสมอกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับครับถูกต้อง
แล้วไม้ไม้อย่างอย่างที่คุณลุงบอกนี่เขามีเสี้ยนไหมคะ เขาเรียกว่าเสี้ยน
เสี้ยนนะ
เสี้ยนนะคะ เสี้ยนไม้อย่างเงี้ยค่ะ ใน
อ๋อ
อ๋ออันนี้ไม่มีค่ะ
ในในในตัวอ๋อไม่มี
ไม้มนไม่มีไม่มีฮะ
ไม้ไม่มี
อืม ก็เป็น ลักษณะพิเศษของไม้ชนิดนี้เลยนะคะ
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วอย่างมะขามไม้ไม้มะขามไม้มะค่าไม้สักอย่างนี้เราเอามาทำได้ไหมคะ
มะขามมัน มันเนื้อแข็งอะค่ะมัน
มันได้
อ๋
ไม่เนื้อแข็ง
ทำได้แต่ว่าเหลายากมาก
อค่ะ ค่ะ
มันแข็ง
ค่ะ แล้วหายากด้วย
ตะขบอะค่ะตะขบทำได้
อ๋อตะขบก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ตะขบทำได้ตะขบมีเยอะแถวแถวบ้าน
ค่ะ
ตะขบทำได้
แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ลูกสนล่ะคะ เราใช้อย่างอื่นได้ไหมคะคุณลุง
ก็ได้ค่ะ
ได้ถ้าเราได้แต่ว่าเราจะทำใน concept ที่ใช้วัสดุธรรมชาติให้หมด
อืม ที่ที่หาง่าย
ที่หาง่ายที่สุดนะ
ตรงนั้นด้วย
ถ้าเราทำอย่างอื่นเราก็ต้องไปซื้อวัสดุมาทำใหม่แล้วมันก็จะไม่เข้ากับ concept ของตุ๊กตาอ่า
ค่ะ อืม ตอนนี้ก็คุณป้าก็กำลัง อ๋อ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นเอวแล้วนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิด
ใช่ฮะใช่
ก็ต้องใช้เวลา
นึง
นะฮะ
นิดนึงค่ะที่ยากก็คือนี่แหละค่ะ
นะคะ อืมค่ะ
เข้าตัวด้วย
เข้าตัวเนี่ยยากค่ะบางทีมันจะไม่ไม่ไม่สนิทนะคะ
ค่ะ แล้วการทำตรงนี้นี่ถือได้ว่าเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะ ต้องใจเย็นนะคะสำหรับ
ใช่ใช่ ต้องใจเย็นฮะมีมานะอดทนใจเย็นนะฮะ
ค่ะ
และใจรักด้วยฮะ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างทำแบบนี้เนี่ยหนึ่งตัวนี่เราใช้เวลา นานไหมคะ
มันถ้าทำแรกๆเนี่ยวันละตัวนะทำแรกๆเลย
โอ้วันละตัวเลยเหรอคะ
ทำแรกๆเนี่ยฝึกเนี่ยวันแรกที่มาเรียนเนี่ยตัวเดียวก็แทบจะไม่จบ ต้องช่วยแต่ถ้ามีความชำนาญแล้วก็วันหนึ่งก็สี่ห้าตัวได้
อืมค่ะ ค่ะ
สี่
นี่ยังติดใจเรื่องใบไม้อยู่เลยค่ะคุณลุง
อ๋อ
ถ้าไม่ใช้ใบยางพาราเราใช้ใบไม้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ฮะ
ใบใบจำปีทำได้นะคะใบจำปีใบจำปี
อืมค่ะ
เราจะไปแช่ที่ถ้าเราแช่ในโอ่งเนี่ยมันมันเป็นเดือนเนี่ยมันจะเหม็น
ค่ะ
แต่ที่เขาที่เขาทำที่นี่เขาคือให้น้ำไหลผ่านนะคะ
ค่ะ
ใส่ไปกับไอ้ตะกร้าอะไร แบบถ้าเราอยู่ริมน้ำมันก็ใส่
เดี๋ยวเวลา
ค่ะ
ตะกร้าแล้วก็แช่ทิ้งไว้น้ำก็จะไหลไปผ่านไปผ่านไป
เอาทำ
อืม
มันก็จะไม่มีกลิ่น
เปิดฝาเนี่ย
ค่ะ
ใบจำปีทำได้
ค่ะ
แล้วก็ทำแล้วเดี๋ยวจะเป็นตัวที่หมดเวลาทีหลัง
แล้วนี้พอขึ้นโครงต่อเสริม
อ่าทีนี้ก็ไป
ลวดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแขนใช่ไหม
อ่า อ่า
แข็งค่ะ
คะ
ต้องดูด้วยเราจะเอาท่าแบบไหน
อ๋อค่ะ
แขนขึ้นแขนลง
ท่าต่างๆนี่อยู่กับเทคนิคที่เราเหลาไม้ด้วยไหมคะ
ค่ะ เราต้อง
มันมีส่วนประกอบนะ
ก่อนที่เราจะเหลานี่เราก็จะต้องรู้จะต้องดูก่อนว่า ตัวเนี้ยเราจะทำท่าท่าไหน
เราทำ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าแล้วเราก็จะตัดไม้แล้วเราก็จะต้องต้องขึ้นโครงไปก่อนว่าจะทำแบบไหน
อืม ค่ะ และไงแล้วในการทำตุ๊กตากิ่งไม้เนี่ยค่ะคุณลุงมีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรไหมคะ
เหรอเคล็ดลับมันไม่มีมันง่าย <laughs> แต่ใจรักนิดเดียว
เหรอคะ ค่ะ โอ้เพราะกว่าจะทำแบบนี้ได้
อ่าก็เนี่ย นะมีแขนที่ว่าเนี่ยมันจะทำออกมาต้องต่อแขนนะแขนที่แบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีเทคนิคก็เป็นเทคนิคแต่ละบุคคล
ค่ะ
นะแต่ละ
ถ้างั้นเคล็ดลับง่ายๆของคุณลุงก็คือสิ่งแรกคือจะต้องมีใจรักก่อนอืมใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องใจรักและมีมานะมีอดทน
ค่ะ
นะ
ตอนนี้ก็เริ่ม
จะเป็นแล้ว
แขนทั้งสองข้างแล้ว นะคะถ้าท่านผู้ชมทำตามไม่ทันนะคะ เรา ยินดีนะคะที่จะให้คำแนะนำนั่นก็คือคุณลุงคุณลุงก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าคุณลุงก็สามารถที่จะให้ความรู้ตรงนี้ได้
ได้อ่า
โดยที่ให้ท่านผู้ชมนั้นติดต่อมาที่
ศูนย์สองเก้าแปดเจ็ดสี่สองสี่เจ็ด
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถที่จะติดต่อกับคุณลุงได้ตลอดเลยใช่ไหมคะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ
อ่าตลอด
ค่ะ
ช้านิดนึงเพราะว่าต้องติดไอ้ตรงนี้ช้า
ค่ะ
กาวยังไม่แห้งนะคะ
ค่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นการขึ้นหุ่นนะคะตัวหุ่น เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวหุ่นเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเอาใบไม้นะคะมาขึ้นเป็นรูปแบบเป็นกระโปรงแบบนี้นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ
เอามาใหม่
ท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือสิ่งที่ถือได้ว่าเป็น สิ่งที่มาจากธรรมชาตินะคะที่พวกเราบางคนอาจจะไม่เห็นคุณค่าแต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขายังเห็นคุณค่าของธรรมชาติเหล่านี้นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นใบไม้กิ่งไม้ต่างๆเหล่านี้นะคะสามารถที่จะเอานำมาเพิ่มคุณค่าเพิ่มรายได้ให้กับตนเองเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะและในวันนี้นะคะรายการของเราก็ต้องกราบขอบคุณคุณลุงชะลอนะคะคุณป้าพยุงแล้วก็คุณพี่ชุติรัตน์เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานของคุณลุงชะลอต้องลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ